ก็เจ้าก็เจ้าหลายคนเขาคนเดียวอยู่ในดงคนสวย
เขางามก็มูหนะ ไปแล้ว กดไลค์กดแชร์กด subscribe
คนเดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะเบิ่งบ้านอุ่มน้ำคลองเนาะเขาก็บ่เคยเห็นจักเถื่อ
ก็มาฮอตนี่
มาเจอน้องสาว
มากินขนม
เจ้าคือมาฮอดพี่
หากเวียกวิวินาบุริตาม
เออ
นาบุริแต่งอะไรเนี่ยดิค่ะ มากินข้าวปุ้น เอาไหมเอาไหม
จ้า
มาอยู่ใส่นี่นะ
เอาอะไรจ้า
มากอภัยนี่นะ
มากับเท่าไก่
อ่า
ไก่ยังไปหาวันนางต้อม
นาบุริแต่งอะไร
ขออนุญาตขออนุญาตขึ้นบ้านหน่อยนะจ๊ะ
แต่งอะไรอร่อยนี่ขนาดแบบหาได้จบลงมาเลย
เอ็ดยังกินนี่นะ
ว่าเห็นเป็ดเปิดนี่แหละ
ว่า มากับผู้ใดแน่
นี่แหละสองคนนี่แหละ
อ๋อ thank you
อยู่ที่ใส่
เด้นางนี่เฮือนพระเจ้า
อ๋อ ก็เฮือนลังเดียวกันนี่แหละ
อุ้ยไปพบผู้สาวงาม หลังเดียวกันเป็นบ่
อืม
<laughs> ตาม <laughs> ยิ่งอายก็ยิ่งตาม
หน้าบริ เดี๋ยวกันอยากไม่ใส่แรงมาเลย
โอ้สำสิ ยังงามคือเก่า สบายดีแม่ โดย ขออนุญาตถ่ายหนะนะจ๊ะ
จ้าใส่ลูก
ตามนางเอกคนใหม่
กินข้าวแล้ว
ย่างหางกับมาหอดนะนาง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แนมเห็นตังด้นละได้ป่ะเอ้า เขาเจ้ากันแนมมึงเขาเขานั่งอยู่คนเดียวเอาเขาไก่มาเลยเด้
ไอ้ไก่ไปใส่ก่อน
ไอ้ไก่
ที่รัก
มาเด้อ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 
มาพี่มาซะ
พี่มาไอ้เจ้านั่น ป้าเตือนอยู่หน้าบ้าน
มามากินที่เออเมีย
อยู่หน้าบ้านเดี๋ยวเอา
ไปหน้าบ้านแล้ว
ผงใช่วะ
อันนี้สภาพตากล้องนะจ๊ะสวัสดีจ้ะทุกคน
ถือมาแล้วนี่นี่
โอ้ยหิวหน่อยโคตร
เอาตามงบเนาะ
เจ้าสิกินทำได้
ของใหม่ของใหม่
ของใหม่
อ๋อเป็นตะแพงแท้ตู้ค่ะนะลำโพงนะ
โอ้ย
เปิดก่อน
เอฟนี่
อายเอฟไปเลย
แม่
อู้ยส่งขาดซื้อใหม่ซื้อใหม่
ซื้อไม่ได้ได้นี่นะ อุ้ยนาบุญแต่งอายคนเลย โอ้ยค่อยๆเนี่ย
แม่ขอเป็นนะ
อันนี้เครื่องสำอางบอก
เป็นคนอ่า
เป็นเครื่องสำอางก็ได้นะจ๊ะต้องแว่
ลาเวนได้ละ
อ้าวมือบนนะพี่น้องไอ้โค้งได้บน
สิร้องเพลงเท่าไก่สิร้องเพลง
หน้ามันแต่งอู้แบบจับจูดเลยนะ
ขนาดหนาว่าแต่งงานไปนี้
หมาได้ที่ซบหมานี่นะแบบ ยัง
กินน้ำ
มีเลยง่ายนะล่าเอาแว่นมา
ได้นะ
เอาห้องไปดีหนึ่งแล้ว
ไฟสายเนาะ
ฮะ
ไฟสาย
ใช่สา
เออ
อยากได้โทรศัพท์ไอโฟนเนี่ย
เออแวนปลั๊กแวนปลั๊กเออมาเสียบเนี่ยมันยันแบบ
มีโทรศัพท์ไอโฟนบ่ล่ะ
มีอยู่ นี่มาลงมาเพลง
เฮากินเบียร์ตั้งแต่หกโมงเช้าเช้าเก้าโมงหมู่ชวนออกมาปักซองก็เลยมานี่เลยสัตว์มาหมดที่เลย
ฮอนค่ะฮอนก่อน
ตอนไปเอาพัดลมเวลาเนี่ยไปเวลาเอาพัดลมให้แน่วะสิ
ทำแนวเสียบบ่เห็นหรอบัดนี้เอาไม้มาสิประกาศหาผู้บ่
สวัสดีค่ะ ลำโพงแอปเปิลรับประกันสองปี
ประกาศโชคปียังดิสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ
อันนี้เขาจะต้องใช้ถ่านเหรอ
อืม
อืม ในเสื้อผ้าเหมือน
เลือดใจพักได้มือเดียวสงกรานต์นะ
ทำมือไหน
พักวันที่สิบสี่
เฮาลืมนะครับเอ้ย
อืม
มื้อนี้มีงานอยู่บันดาลวัดเซินเฮา หักไปตอนบ่าย
ก็กินนี่แล้วก็แล้วเลย
ฮะ
กินตอนนี้แล้วก็ลงไปเลยก็ได้ กินข้าวแล้วแล้วก็ไปก็ได้
ลงลงลงกลาง
ฮะ
ลงกลาง
อ๋อ
เยอะแฉะ เยี่ยมอีกครับ
เดี๋ยวของกินมาจังสิพาท่านผู้ชมไปกินน้ำกันเนาะปิดไปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าว
อันคุณหาเต็งหน้าก่อน ใช่ละ
มาแล้วจ้าของกินมาแล้วจ้า
ถ่ายรูปก่อน
อ้าว มีอะไรบ้าง มีลาบมีน้ำขนมจีน
ขอบคุณกระหน่ำขนมจีน
ซูชิ
มาพี่น้องอยู่บ้านเซียว
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องทุกคนแล้วก็ลุงป้านะอาทุกคนมากินข้าวนำกัน
กินดิบดีกว่าเห็นเห็นเราไม่ได้เราดิบนี่
ล้างมือก่อนกินข้าว ไม่ใช่น้ำต้มเลย ขาเสร็จมือสื่อมากับโตแล้ว ข้าวยังไม่มาเลยนะลูก
มาเลยเลยนี่
ตามมาโลดเนาะ
อืม
ทำเห็นอยู่
อืมเนาะ จ้า ตกกินมาใช้ได้เลยมาคืนนี้ไม่พอได้
เดี๋ยวคนบ้านเบื่อ
นี่ได้เปิดกระต่อกัน
อืม
หาพัน คนบ้านน้อยปั๊มน้ำมันกระซิบนะ
อ๋อ
แล้วน้ำมันเขากับเพียบไปเลยเลยเขาขอไปหาสื่อของมาขาย
แล้วมันเป็นเสี่ยวกันเลย
อืม
ไปขายบักเกิด
เออ
บุญบางกูจะมีอย่างงานบ่มีงาน
นี่ นี่หมอลำเลือกนะ
เหลือขนาดไหน
มาน้ำเรื่อง
มาแต่ใต้บ่สิบกว่าล้านอยู่เลยค่ะตั้งแต่โบมีลำวง
มีไรเดอร์
มีบ่
สิบกว่าล้านเลยบ่
เรื่อง
ใครมีลำวงนะใครแน่แต่มีหมอแต่หมอลำเลืองอ่ะวุ้ย
ลำวง
ตอนวัยรุ่นเนาะ
โอ้ย
ได้เท่ากันนี้ขึ้นไปพอ
สิพากันลงวัดพากันยังลงวัดนะจ๊ะทุกคนมาทีนี้ มีไกด์ด้วยจ้าสบายดีลูก เจ้าเองลูก <laughs> ถ้าบอกมีไกด์ด้วยแล้วแนมหาไกด์แล้ววะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศบุญบ้านเฮาเลยเราเป็นประเพณีลาว มีบุญทุกบ้านแต่ว่าบุญอาจจะบ่ค่อยม่วนเท่าปีที่ผ่านมาเนาะปีนี้มันแบบว่าค่า สถานการณ์จังซี่ล่ะเนาะ นี่พากันย่างลงวัดพากันลงไปเอาพระเข้า แดดแดดทุกคน
แม่ออกหลอกนอกกระแสนกีบ แม่ออกนางนางนี่กระแสนกีบ แม่ออกเที่ยงนี่กระแสนกีบ มานี่ข้าวคำพา นี่กระแสนกีบ
มียังก็
ข้าวความสวรรค์นี่ก็ หาที่กันกีบ ความกีบก็หาที่กันกีบ นอกแม่ออกยุบนี่ก็หาที่กันกีบ ยุบแบบ ยุบแม่ออกยุบนอก
อุ้ยมีเวทีหมอลำเรื่องนำเด้อจ้า
นอกแม่ออกลูกนี่ก็ห ที่ไปกี แม่ตานี่ก็แสนกี เลี้ยงอะไรวะ วะยังไง วะวะ
อืม โอ้ยวน <laughs> สบายดีแม่
สบายดี
เลย นี่คือคนทางเฮาคนนั้น ดำนาเขาเจ้า ผู้เฒ่า <laughs> ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็พากันอยู่แซวๆเนาะ
เนาะอันนี้แม่ออกว่า
โอ้ยบัตรบ้านเขาเจ้างาม
หาที่ไปกี บริการคนซื้อ หาที่ไปกี แม่ออกกี้
ๆงามขนาดเลย
แสนกี ที่ไปกี
มื้อนี้มีเวทีหมอลำเรื่องนะจ๊ะมาจากภาคใต้
บ่ออกรับบริรับ
แต่บ่ฮู้ว่าคณะหยังเพิ่นกำลังตั้ง
รับหาที่ไปกี ขับใหม่ อาไปแม่ออกกี หน้ามือและเนาะบาดนี้แม่ตา แม่ออกหมานบ่คือหมานบ่ เนาะหน้ามือและ หน้าบ่เออ จักบ่ออกจักบ่ออกไปหน้านี่เนาะหน้ามือและ บาดนี้เข้าครับ ครอบครัวครอบครัว บ้านเรานา หาล้อบ่ เออหน้ามือและ บาดนี้ที่ว่า รู้บ่ เออมีการเงินที่ไป
สบายดีบักหำงงเลยแล้วเรางง <laughs>
เคยเห็น
เอาได้ยังกินลูก ได้อะไรกิน น้ำแข็งใสถ้วยเท่าได้หำ ถ้วยจักจักพัน พันหนึ่งโอ้พันหนึ่งก็ได้หลายค่ะวะยืนห่านได้เนี่ยพันหนึ่งลูก ทางนอกบ่ ตัวซื้อในใส
เออเนาะเออสาธุเนาะ
อ๋อถ้วยละพันกี่บ่ลูก
เออน้ำผู้บริจาคน้ำเด้อน้ำนี่ก็เป็นสิริมงคลแนวบดีให้ไปน้ำน้ำน้ำในให้ไปน้ำพื้น
โอ้เมล็ดเมื่อจังซื้อกินเนาะ ไป บักหำ
ให้ไปน้ำไปน้ำมือผู้ที่ยอมดำหาเด้อเนาะจนได้ปีเก่าหับต่อปีใหม่ก็ได้เนาะ
ไปเพิ่นซื้อเงินให้ผู้ละพันก่อน
เออแนวบดีให้ไปน้ำปีเก่าก็เด้อเนาะเอาแต่ในมันดีปีสองเก้าเอ็ด ขอให้เอาต้นเนี่ยโยกไม่ให้พอให้เขียนเนาะนอนรับไปจะเป็นเงินหมื่นนอนตื่นเป็นเงินแสน เมื่อเมื่อได้แก้มึงก็ตัวหน้าอย่าปานมันให้อย่าปอกคอให้อย่าตอกให้ใจสร้างหาเงินเด้อเนาะ ยักจะหลุดอย่างนี้ยักจะเดินลงละไปเองทางใดสวัสดีมีใจเป็นจะไปสักตัวหนึ่งเจ้าก็จะตื่นใจแสน
เอาเงินให้เขาจะไปซื้อกินน้ำแข็งใส จะน่าจะจะยางขึ้นโดย
เรายังแรงกับเจ้าไปมุ่งดังแสงไฟฟ้าอุอะมุบาบุญมามันมัน
พากันหล่อไปที่รอตากแดด ບາງຄົນກະຊິເມັ້ນໃສ່ເຮົາແບບບໍ່ດີຕ່າງໆນານາກະຂໍຂໍໂທດເດີ້ທຸກຄົນອາດຈະເຮັດຫຍັງບໍ່ຖືກໃຈທຸກຄົນເນາະ ບາງຄົນກະຊິເວົ້າໃນທາງແບບວ່າ ງາມແລ້ວກິນໄດ້ບໍ່ວ່າຊັ້ນງາມກໍກິນບໍ່ໄດ້ທຸกคนขี้ร้ายก็กินบ่ได้ แต่ว่าเฮาก็ขยันของเฮาทำมาหากินของเฮาเนาะแต่แม่นหยังที่บ่ดีมากกะก็แม่นมาได้เลยเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าหยังดอกแต่ว่าถ้าตัวใดมันบ่ดีแฮงเฮาก็สิลบถิ่มหั้นนะเฮาก็สิบ่ต่อยอดดอกบ่ต่อยอดความยาวสาวความยืดก็พอเข้าใจตรงกันเนาะทุกคนเนาะที่บอกมาแต่บุญบ้านเนี่ยบุญใหญ่อีหลีใหญ่กว้าง เอ้า <laughs> ยังว่าละเมือฮอดไซอยู่ใด
ไปทางนั้น
จ้าเดี๋ยวเรารอทางนี้กันเด้ออันนี้โรงงานน้ำดื่มฮ้อนฮ้อนมาทางนี้เขาจะกินข้าวแซ่บๆอืมสินขายสินอีร้อย <laughs> ต้องมาหล่อยามแรงๆยามนี่นะฮ้อนบ่ไหวฮ้อนแฮงโอ้ยอยากเล่นตุ้ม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  <laughs> มันเขี้ยว
ยังว่าอันนี้นะ
ถ้าสิบ่ค่อยเว้าหยังหลายเด้อค่ะทุกคน อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแบบกันเอง <laughs> อุ้ยมีฮดผ้านำแต่ว่าเสียดายเฮาบ่ได้ใส่เฮาบ่ได้ใส่สินมาเฮาก็เลยบ่ได้ไปฮดไปส่งผ้าเนาะเสียดายบ่ได้ใส่สินมา
มาแต่ใช้อันนี้
บ่แล้วคือนางสานำหลังอยู่บ่ซะ
<laughs>
เออบ่ได้ไปเมืองนอก
บ่ได้ไปเมืองนอกเขาเจ้าว่า
มีบุญบ้านอุ่มนามคองเด้อ
โดยบ้านอุ่มนามคองเนาะเพิ่นว่า
เรื่องเรื่องมือแรงคอยเห็น
ลำเรื่องขนาดใดเนาะมัน
มาแต่ใต้พุ่นแหละ
คณะ
คำมอนทอนแก้ว
โอ้เอา <laughs> หลายขนาดมารวมกันเลย
มาแต่ใจก็ยังบอก
มาแต่ใต้อยู่แล้ว
เออ
อีหยังสิ
ลำเรื่องกันยังวะ
เอาอีกแล้วสัมภาษณ์ก็ได้
ลืมชื่อเลย
<laughs> ลืมซื้อ บ่เป็นหยังเนาะทุกคน
แล้วเพิ่นเพิ่นสิลำมือแรงไง
ถ้าถ้าผู้ใดยังฮู้ว่าลำเรื่องขนาดหยังก็ต้องมาสัมผัสกันเองเนาะ
เพิ่นสิลำมือแรง
โอเค ไปเหรอโดยขอบใจเด้อ
อ่า
เผื่อก็สิไป
<laughs> ฮ้อนแท้เนาะฮ้อนแท้ฮ้อนว่า บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ บุญบ้านอุ่มน้ำคองก็สิติดถนนใหญ่เลย อยู่ห่มดีๆบ่มักดอกทุกคนมักตากแดด ตากแดดละฮ้อนเหือแตกเหือแตน
อันนี้ก็ห้ามน้ำแข็งไรคือกัน
อันนี้ โอ้ยฮ้อนแท้ฮ้อนว่า สุดนอนผู้เฒ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนหลายๆ ไปแล้วจ้าสบายดี สวัสดีจ้า